สวัสดีค่ะ นางไหมไพยิปซีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ ในวันนี้ก็พบกับแม่หมออีกเช่นเคย เราจะมาทำ random กันในหัวข้อเรื่องที่ว่า คุณรักเขาฝ่ายเดียวใช่หรือไม่ <laughs> เราจะมาหาคำตอบ เดี๋ยวมาดูซิ คุณรักเขาฝ่ายเดียวหรือเปล่า นะ ห้าเหรียญมันมีความที่แบบว่า คิดถึงนะ ห้าเหรียญมีความคิดถึง มีความเจ็บปวดในความสัมพันธ์ ยังไงเนี่ย The Death หมายถึงการจบและการเริ่มต้นใหม่นะ แล้วก็ Seven of Wands มันมีความที่พยายาม The Devil มีความผูกพัน Ace of Pentacles มีความรู้สึกที่เต็ม full เต็ม Eight of Swords มีความที่แบบมันใช่ Three of Cups มี Third Party Six of Swords มีความเป็นแบบชะลอความสัมพันธ์ Five of Swords มีปัญหาในความสัมพันธ์นี้ Ace of Wands มีความที่รักๆเลิกๆ off off on on Ace of Wands นี่หมายถึงว่าการเริ่มต้นใหม่นั่นแหละ แต่ว่าเนาะจากภาพที่เปิดมาตั้งแต่ข้างต้นก็คือมันมีการรักๆเลิกๆ off off on on อ่ะ มันมีพลังงานของความแบบ มีความสัมพันธ์มากกว่าสองคนหนึ่งใครคนใดคนหนึ่งอาจจะมีcommitment แล้วสองใครคนใดคนหนึ่งอาจจะคุยหลายคน เป็นคนคุยแต่มีคุยหลายคนสามถ้าคุณกับเขาไม่ได้มีคนคุยหลายคน ก็ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็คิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งเจ้าชู้ ก็เป็นไปได้ เอาแล้วสรุปแล้วคุณไม่ได้ตอบคำถามตาม topic เลยเนี่ย topic <laughs> <laughs> คุณไม่ได้ตอบคำถามตาม topic อะว่าคุณ หลงรักเขาฝ่ายเดียวใช่หรือไม่ ไม่น่าจะหลงรักเขาฝ่ายเดียวนะ เขาก็น่าจะมีความรู้สึกที่ดีให้กับคุณอยู่ เขาก็น่าจะรักคุณอยู่ด้วยนั่นแหละ แต่ว่าความสัมพันธ์มันเป็น <sighs> มันเป็นแบบยังไม่ชัดเจนน่ะ เขาก็รักคุณนะ ไม่ใช่ว่าคุณรักเขาฝ่ายเดียว เขาก็รักคุณอยู่ เด็กน้อยน่ารัก Page of Cups เป็นความรักที่ใสบริสุทธิ์ไม่ได้ต้องการสิ่งใดตอบแทน ก็ยังรักอยู่ แต่ว่าประเด็นมันก็มี ใครอีกคนใดคนหนึ่ง อยู่ในความสัมพันธ์อีก ไม่ว่าฝั่งคุณหรือฝั่งเขา เขาก็เลยจะต้องแบบ ทำนิ่งๆใส่คุณ แต่จริงๆ โอ้โฮคุณ แต่จริงๆ เขารักคุณค่ะ เขาอาจจะคุยหลายคน นะ หรือเขามีใครอยู่แล้วก็ได้ แต่ความรู้สึกของเขาเนี่ยรักคุณค่ะ คุณไม่ได้รักเขาฝ่ายเดียวค่ะ คุณคือตัวจริงที่อยู่ในใจของเขา แต่มันมีบางอย่างที่ action ไม่ได้ ให้ความชัดเจนไม่ได้นะ อาจจะมีความสัมพันธ์เก่าๆ ของใครคนใดคนหนึ่ง อยู่ อาจจะเป็นเขาหรือเป็นคุณก็ได้นะ คุณก็ต้องเอาไปปรับใช้กับสถานการณ์ของคุณ นะ แงแงแงก็คือรักนั่นแหละ โอ้จะไปแงทำไมเนี่ย แม่หมอต้องฟินเวอร์เวอร์วังสิเพราะว่าคุณนั้นไม่ได้รักเขาฝ่ายเดียว เขาก็รักคุณด้วย เช่นกันนะเออถ้าเกิดว่าไม่ได้รักฝ่ายเดียวแล้วความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ จะมาเปิดไพ่Romance Angel นะ จะมาเปิดไพ่ Romance Angel ว่าอ่ะไม่ได้รัก เขาฝ่ายเดียวแล้วความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร เพราะว่ามันเหมือนกับว่า action อะไรไม่ได้มาก action อะไรไม่ได้มาก แล้วก็ พัฒนาความสัมพันธ์อะไรไม่ได้ ให้ความชัดเจนไม่ได้ แล้วความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อไปล่ะ <laughs> ลากยาว ลากยาว ความสัมพันธ์คุณกับเขาจะเป็นอย่างไรต่อไป ว้าว ฟินเวอร์เวอร์วัง Wedding ในบางรายอาจจะได้แต่งงานกินอยู่กันแบบฉันสามีภรรยานะคะ แต่ในบางรายก็อาจจะได้แบบเพิ่ม up level เพิ่มแบบสถานะ เพิ่มอะไรที่แบบมันชัดเจนกว่านี้ อะไรอย่างเงี้ยนะ True Love คุณคือ รักแท้ของเขา Children คุณ มีรักแท้กับคนคนนั้น และคนคนนั้นเขารักคุณจริง ๆ ค่ะ ไม่ได้รักฝ่ายเดียวนะTrue Love รักกัน นะ แล้วก็มีความที่แบบ เป็นคู่กันสูงอะ มีความเป็นคู่กันสูง คุณกับเขาจะได้มีความรักกันครั้งใหม่อีกครั้ง หมายถึงว่ามันมีหน้าไพ่เหมือนแบบรักๆเลิกๆ off ๆ on ๆอะพัฒนาไปได้ช้าอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าเขาก็ไม่กล้า action อะไรมากมายนะ คุณกับเขาก็แบบ จะได้คุยกันเหมือนแบบ ใหม่ จะได้คุยกันใหม่ จะได้มีความรักกันแบบเด็กๆ จะได้มีความรักกันแบบหวานแหววเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าคุณกับเขาก็มีความแตกต่างกันศาสนาเชื้อชาติความเป็นอยู่นะ แตกต่างกันมาก มันก็เลยเหมือนพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ช้า New Love มันมีความแบบได้รักกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง สูงมากเลยนะคะ แต่ว่า let your friend help you ก็ต้องให้เพื่อนช่วยนะ หรือไม่งั้นก็สถานการณ์ก็คือ ถ้าเจอกันก็ไม่ได้เจอกัน2ต่อ2แต่ก็มีความรู้สึกที่ดีอะ ต้องเจอกันแบบในกลุ่ม ในหมู่ ฝูงชน ในกลุ่ม ในงานเลี้ยง ในอะไรที่ ในงาน ในอะไรที่แบบจะต้องได้เจอกันในคนหมู่มาก นะ ไม่ได้เจอกัน2ต่อ2แต่รักกันน่ะนะ Love yourself first ก็ต้องดูแลตัวเองไปก่อน Is it safe for you to love ความรักครั้งนี้มันแบบเริ่มดีขึ้น เริ่มดีขึ้นแล้วก็ปลอดภัย Express your love มันมีพลังงานของได้รักกันใหม่3ใบเลยอะโอ้เหมือนคุณกับเขาแบบห่างกันไปสักพักแล้วมั้งประมาณนี้มั้งโดยนะ <laughs> ประมาณนี้นะนะเหมือนห่างกันไปสักพักหนึ่งแล้วใช่ไหมแล้วจะรักกันใหม่แต่ว่าสถานการณ์มันจะเป็นอย่างเงี้ยรักๆเลิกๆมุบ off off on on เนี่ยเนาะก็คือช่วงนี้จากที่ดูไพ่ในวันนี้นะคะก็คือคุณก็จะได้รักกันอีกอะไรแบบนี้แต่ว่าคุณไม่ได้รักเขาฝ่ายเดียวอย่างจริงแท้แน่นอนนะคุณร้องขออ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เลยแต่คุณก็ต่างคนต่างอยู่นะแต่ว่าคุณคือ soulmate มีเนื้อคู่กันสูงมากคุณมีพลังงานของความเป็นที่เป็นเนื้อคู่กันสูงมากคุณถึงได้ตัดกันไม่ขาดคุณถึงได้รักๆเลิกๆ off on off on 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 อยู่อย่างนี้คุณเองก็เบื่อในความสัมพันธ์ที่มันเป็นแบบนี้นะคะคล้ายๆกับว่าเดี๋ยวก็ ทักเดี๋ยวก็ไม่ทักรักๆเลิกๆ off ๆ on ๆแบบ เนาะก้าวไปข้างหน้า3ก้าวก้าวถอยหลัง2ก้าวมันกระยักกระยือกระยึกกระยือยึกยึกยักยักอย่างเงี้ยคุณก็มีความ รำคาญเหมือนกันจะเอายังไงก็ไม่เอาอย่างเงี้ยคุณก็เลยอยากจะนิ่งอ่ะพอเขานิ่งพอคุณนิ่งอ่ะเขาก็เข้ามาอะไรประมาณนี้เขาก็เข้ามาทำให้คุณหัวใจกระชุ่มกระชวยคุณก็แบบก็รักเขาอยู่แล้วใช่ไหมเอ้ยคุณก็ใจอ่อนแต่ว่าพลังงานตอนนี้ก็คือแบบคุณคือ soulmate ของกันและกัน เป็นรักแท้ เป็นรัก กันอย่าง แบบเหมือนคู่รักอะค่ะ เป็นมีดวงเป็นคู่กันสูง รักกันจริงจัง ก็คือต่อไปเนี้ยนะ ต่อไปเนี้ยหลังจากเนี้ย ก็คือก็จะได้รักกัน ตักตวงความสุขของคุณให้เต็มที่นั่นเองนะคะ มาดูซิว่าเขาฝากมาบอกอะไรคุณ เขาฝากมาบอกอะไรคุณคะ เขาฝากบอกอะไรคุณจ๊ะ ทางจิตวิญญาณของเขานะคะ ในบางรายอาจจะไม่มีการ action นะ ว้าว you are in my heart คุณอยู่ในใจของฉัน นี่ เธอไม่เคยออกจากหัวฉันเลยนะ เธอไม่เคยออกไปจากหัวฉันเลย ก็คือคุณก็ยังอยู่ในหัว ของเขาตลอดเวลา เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ action เท่านั้นเอง ฉันกลัวปฏิเสธ นี่ไง ฉันกลัวเธอปฏิเสธ เลยไม่ได้แสดงออกว่ารักเธอแค่ไหน ไปต่อกับฉันได้ไหมในฐานะอะไรก็ได้อู้มันมีความแบบ take action ไม่ได้เนาะ ไปต่อกับฉันนะในฐานะอะไรก็ได้ โอ้ มันยัง action ในเรื่องของความรักที่แบบเปิดเผย ให้ความชัดเจนยังไม่ได้นะ ก็เลยแบบ ยังไม่อยากสูญเสียคุณไปอ่ะ เหมือนว่าคุณก็อาจจะเงียบๆใส่เขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ เขาก็ ยังไม่อยากสูญเสียคุณไป ก็เลยบอกว่าไปต่อกับฉันนั้นในฐานะอะไรก็ได้ My happiness is you ความสุขของฉันคือการมีคุณนะเนี่ยมันมีพลังงานแบบกลัวสูญเสียคุณไปนะ ความสุขของคุณน่ะก็คือ ความสุขของเขาอ่ะก็คือการมีคุณ นี่คำว่ารอมันทรมานเหลือเกิน เขารออะไรเนี่ย รักเธอโดยไม่รู้ตัวอู้ แสดงที่ผ่านมานี่เขาไม่รู้ว่าเขารักคุณเนาะ คุณทำให้ฉันเหมือน14อีกครั้ง นี่นะจ๊ะ ความรู้สึกที่มีต่อเธอนั้นมันมากเกินบรรยายก็คือนะ ก็ยังให้ความชัดเจนกันไม่ได้ แต่ว่าก็ยังรักกันอยู่ มีพลังงานของความเป็นคู่กันสูงมากก็คือ แต่ว่าไม่ได้มาอยู่ด้วยกัน ยังไม่ได้มาอยู่ด้วยกันอะไรประมาณนี้ก็แบบรักกันเหมือนเดิม แต่ว่านะพลังงานคือพลังงานเนื้อคู่เนี่ย ยังไงก็ตัดกันไม่ขาด ยังไงก็ move on จากกันไม่ได้ ก็ยังรักกันต่อไป แต่ว่าก็จะเป็นแบบสถานการณ์ต่างๆ คุณก็เอาไปปรับใช้กับสถานการณ์ของคุณนะคะ ก็จบไปในแรนดอมในวันนี้นะคะ แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุข วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ จากนางไหมไพ่ยิปซีซีซี